วันนี้คอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินนะครับใช้ชื่อบทความว่ามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับคุณเปลวก็ชวนคุยเรื่องราวของความประทับใจในวันที่มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของน้องๆในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ คุณเปลวเริ่มต้นบทความนะครับบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าชื่นใจแทนมหาวิทยาลัยมหิดลสุดบรรยายจากพิธีนักศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติการิณีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีณ มหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดลนครปฐมเมื่อ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาคุณเปลบอกพบหน้าคนรู้จักต่างก็ถามดูหรือยังแรกๆก็งงนะครับว่าดูอะไรแต่เมื่อเขาบอกคลิปนักศึกษาที่ร้องเพลงน้ำตาแสงใต้ถวายกรมสมเด็จพระเทพในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนั่นน่ะดูหรือยัง นักศึกษารุ่นใหม่คนนี้ร้องได้ไพเราะฟังแล้วปลื้มใจขนาดกรมสมเด็จพระเทพทรงยกกล้องขึ้นบันทึกภาพเลยทีเดียวคุณเปลบอกผมก็อ๋อ ทำไมจะไม่ได้ดูล่ะเพราะพรึบเต็ม YouTube ยิ่งผมไม่ได้คุณเปลวนะครับเป็นแฟนรายการเวทีเพลงเพราะช่อง 31 มาก่อนเห็นหน้าก็จำได้ว่าน้องชื่อภูมิแก้วฟ้าเจริญรองแชมป์ของรายการซีซั่นก่อน น้ำตาแสงใต้ที่น้องภูมิร้องถวายหน้าพระที่นั่งในดนตรีและทำนองใหม่นั้น ผมดูแล้วดูอีกจากหลายๆคลิปไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ใหม่ไม่ทิ้งรากเหง้าไทยด้วยดนตรีไม่กี่ชิ้นด้วยเสียงน้องภูมิและเนื้อร้องของเดิมที่กินใจจะสะกดบัณฑิตใหม่หลายพันคนและทุกคนในห้องประชุมนั้นให้เกิดจิตละเมียดละไมละเอียดอ่อนอุ่นละไมในอ้อมอกจิตวิญญาณไทยที่คืนกลับได้ถึงขนาดนั้น คุณเปลวนะครับก็เผยความรู้สึกบอกว่าดนตรีคือมนตราไม่ต่างจากอาวุธชนิดหนึ่งจะใช้สร้างหรือทำลายก็ขึ้นอยู่กับว่าดนตรีนั้นอยู่ในมือคนคิดสร้างหรือคิดทำลายสังเกตได้ดนตรีบทเพลงทุกชาติภาษาทั้งโลกที่ไม่ตายก็คือดนตรีและบทเพลงในยุคต้นๆศตวรรษที่ 20 เพราะว่าคีตกวีและผู้ร่ายบทเพลงในยุคนั้นล้วนใช้จิตวิญญาณสร้างสรรค์ร่ายดนตรีมนตราด้วยนิ้วมือไหมคลายจิตกระด้างให้โอบเอื้ออ่อนละมุน แต่พอมาถึงปลายยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งที่จริงน่าจะเรียกว่ายุคโลกาวินาศมากกว่าทั้งโลกเปลี่ยนแนวทางไปปลุกสัญชาตญาณสัตว์ร้ายดิบเถื่อนหื่นกระหายเร่าร้อนเข้าแทนความละเอียดอ่อนทางจิตวิญญาณ กระทั่งกับบ้านเรา 3-40 ปีหลังมานี้อย่างเพลงไทยสากลในยุคครูล้วนควันธรรมครูเอื้อสุนทรสนานชรินทร์นันทนาครสุเทพวงศ์กำแหงนฤทธิ์อารีธนงศักดิ์ภักดีเทวาเป็นต้นรุ่นใหม่ไม่มีใครรู้จักแล้วแต่เพลงไม่ตาย รุ่นใหม่ต้องดนตรีเร่าร้อนกระชากวิญญาณสัตว์ร้ายในกรงขังจิตมนุษย์ออกมา เนื้อร้องไร้ทำนองกวีว่ากันดิบๆเป็นคำๆขยำเสียงฮิตมากติดหูแต่ไม่ติดใจสุดท้ายก็ตาย เดี๋ยวนี้กำลังวนกลับไปหยิบบทเพลงไทยสากลหรือว่าลูกทุ่งไทยเดิมๆมาปรับทำนองใหม่ในเนื้อร้องเดิมร้องกัน จากสัตว์ร้ายกระชากกรงด้วยดนตรีใหม่เนื้อเดิมสัตว์ร้ายที่สิงใจก็ค่อยๆคืนสู่สุนทรียภาพทางจิตคืนวิญญาณคิดแห่งคนอารยะ ดุริยางคศิลป์มหิดลนับแต่ปฐมบรมครูอาจารย์ผู้ก่อตั้งคณะขึ้นมาตราบจนปัจจุบันต้องบอกว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ช่วยทั้งสร้างและทั้งรักษาชาติบ้านเมืองผ่านการบ่มเพาะรากเหง้าแห่งจิตวิญญาณไทยผ่านดนตรีให้ดำรงสืบต่อและแผ่ขยายผ่านนักศึกษารุ่นต่อรุ่น อย่างภูมิแก้วฟ้าเจริญคนนี้เขาคือคนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นต้นแบบรุ่นใหม่ใหม่ก็คือใหม่ยึดรากไทยไม่ใช่ใหม่ไร้รากเชิดชูชาติอื่นมาเหยียบชาติตัวเอง มหิดลวันนี้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรนายกสภามหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมไหสวิริยะอธิการบดีจากเพลงน้ำตาแสงใต้ที่นักศึกษาเลือดมหิดลภูมิแก้วฟ้าเจริญขับร้อง และดนตรีแห่งดุริยางคศิลป์ในครั้งนี้ มีเสียงสะท้อนทางสรรเสริญมหิดลจากสังคมอย่างไรคุณเปลบอกว่าผมจะคัดเลือกคอมเมนต์จากท้ายคลิปเพลงมาเป็นพรพรหมใจชาวมหิดลทั้งมวลนะครับทางรายการก็จะยกขึ้นมาให้เห็นคอมเมนต์ในบางส่วนนะครับจากท่านนี้คุณผู้ชมคุณจิตรพรโสภจันทร์นะครับบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของลูกพระราชบิดาชาวมหิดลทุกคนดุริยางคศิลป์ถิ่นนี้ดนตรีประจักษ์นะครับ คุณบานาน่าโฟนครับบอกว่าสุดยอดลูกๆฟังแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะขอบคุณอาจารย์และนักศึกษานะคะที่มีสิ่งดีๆมาให้ชมคณะวิทยาลัยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดิฉันชื่นชมยินดีกับอาจารย์และลูกนักศึกษาทุกๆท่านค่ะรักรักค่ะ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณยุพาวันชูสนะครับก็บอกว่า ขอชื่นชมทั้งทีมงานค่ะ ทั้งคณะอาจารย์และนิสิตทุกท่าน ที่ได้บรรเลงขับร้องประสานเสียงทุกอย่างลงตัว สวยสดงดงาม ตรึงตราตรึงใจ รู้สึกมีความสุข ขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ อีกท่านหนึ่งครับคุณผู้ชม ท่านนี้เป็นชาวต่างประเทศนะฮะ ชื่อว่าคุณกู๊ดกู๊ดนะครับ บอกว่า Thai is very elegant language and Thai traditional songs are very beautiful to me even though I don't understand Thai language นะครับ ก็แปลเป็นไทยบอกว่า ภาษาไทยเป็นภาษาที่สง่างามมาก และเพลงไทยโบราณก็ไพเราะมากสำหรับฉัน แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจภาษาไทยก็ตามครับ อีกท่านหนึ่งคุณโจนาธานลีครับ บอกว่างดงามไพเราะเป็นการรับพระราชทานปริญญาบัตรที่สร้างสรรค์และโก้มากค่ะ พลังคนรุ่นใหม่จริงๆ มันต้องสร้างสรรค์และแสดงฝีมือแบบนี้เยี่ยมมากนะครับ คุณโซฟี่แคทครับบอกว่าเป็นความไพเราะที่สุด ไม่อยากเชื่อว่าน้องคือเด็กรุ่นใหม่ที่ทำให้บทเพลงมีความซาบซึ้งได้ถึงเพียงนี้ โดยส่วนตัวคิดว่าการถ่ายทอดความรู้สึกของผู้ขับร้อง ทำให้เพลงกลายเป็นความรักและผูกพันต่อสถาบัน และชีวิตที่อบอุ่นของบัณฑิตทุกท่าน ตลอดช่วงเวลาที่ศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างดียิ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณกรณ์เอสนะครับ บอกว่าเป็นน้ำตาแสงใต้ยุค 5G อีกเวอร์ชั่น ที่ไพเราะจับใจมาก ชอบมากๆ ร้องในหอประชุมดูขลังมาก เสียงน้องภูมิหนาใสก้องกังวาน การออกเสียงอักขระถูกต้องชัดเจน มีการแสดงท่าทางประกอบการร้องทำให้สื่ออารมณ์ สะกดผู้ฟังให้ซาบซึ้งตรึงใจ ต้องกลับมาดูวนซ้ำๆ ดนตรีผสมผสานยุโรปและไทย อำนวยเพลงโดย ดร.ธนพล เสตพรามมหิดล หลังจากเผยแพร่ เสียงตอบรับเพลงนี้ดีมาก อยากให้อาจารย์ทำอีกหลายๆเพลงเป็นอัลบั้มเลย ให้น้องภูมิร้อง และน้องๆนักดนตรีวงยิปซีแบนเล่น เป็นการอนุรักษ์เพลงไทย แล้วก็ปอลอนะครับ บอกว่าน้องภูมิได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากรายการ The Golden Song Season 4 นะครับ แล้วคุณกรณ์นะครับ ก็ยกเอาเนื้อนะครับของเพลงน้ำตาแสงใต้เนี่ยขึ้นมาทั้งเพลงเลยฮะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับทางรายการก็ขออนุญาตคุณผู้ชมพาไปชมน้องภูมินะครับ ร้องเพลงน้ำตาแสงใต้กันเลยครับ
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจพี่หว นครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสบด้วยเพชรสวัย แวววับ จับหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครามือ แสงไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ราวระบม ไม่อยาก พรากควันพิรม จำใจคม ใจ ไปจากนวล
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมบรรยากาศดูขลังแล้วก็ซาบซึ้งตรึงใจมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณ เปลว สีเงินสรุปในท่อนสุดท้ายนะครับบอกว่าสถาบันดีนักศึกษาดีการแสดงออกที่ดีต้องช่วยกันชื่นชมรักษาและเชิดชูนะครับเราอย่าเป็นสังคมไม่ชมคนดีแต่คนอัปรีทั้งเด่นทั้งดังมีคนจ่ายสตังค์แย่งตัวไปออกจอจนเกิดทัศนคติใหม่ถ้าไม่จันไรแล้วไม่รวยนะครับคอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณ เปลว สีเงินครับ